สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลง text ให้เป็น HTML นะครับผมเป็นโค้ด HTML เพื่อที่เราจะเอาไปใส่ในช่องคำอธิบายสินค้าหรือว่า description ของเรานะครับ สำหรับใครที่ทำ Amazon KDP นะครับ ควรต้องดูตัวนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ทำเป็นอยู่แล้วก็สามารถที่จะข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ช่วยดูเพิ่มยอดวิวให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาที่หน้า Amazon กันก่อน มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเราแปลงเพื่อให้มันเป็นรูปแบบไหนกันนะครับ อันนี้ผมลองเปิดตัวอย่างนะครับ สมุดโน้ตขึ้นมานะครับ primary note primary journal นะครับ ในส่วนที่เป็น HTML จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นคำอธิบายสินค้าเนี่ยครับ คือถ้าเราใส่ปกติเนี่ย มันจะสามารถมันจะทำตัวหนาไม่ได้นะครับ ใส่หัวข้อเป็น bullet แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าเราไม่ได้แปลงเป็น HTML นะครับ แต่ตัวนี้เขาทำการแปลงเป็น HTML เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสักเล่มแล้วกันนะครับ อีกสักสองเล่มแล้วกัน นี่ครับ ก็มีตัวหนานะครับ แล้วก็มีในส่วนของ อ่า bullet นะครับ เป็นหัวข้อย่อยนะครับ จะคล้ายๆกับเล่มแรกเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มีตัวหนาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างที่เป็น activity activity book อย่างอื่นดีกว่า เผื่อมีตัวอย่างที่น่าสนใจ สมมุติว่าผมลองดูเล่มนี้แล้วกันนะครับ เปิดขึ้นมาก่อน โอเค มาดูตัวอย่างกันนะครับ อ่า ตัวนี้เขาเขาไม่ได้มีการแปลง text นะครับ เอาแปลงแปลงเหมือนกันนะครับ ก็คืออ่าเขาเพิ่มแค่ในส่วนของ bullet ขึ้นมานะครับ เป็นหัวข้อย่อยพวกนี้ คือเวลาลูกค้าเข้ามาอ่านเนี่ยเขาก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แค่กวาดสายตามองแป๊บเดียวนะครับ เช่น หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีความสนใจอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะอ่านคร่าวๆ แล้วก็มาดู bullet ที่มันน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการแปลงให้มันเป็น HTML หรือว่าไม่ทำหัวข้อให้มันดูน่าสนใจแบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาเอามาใส่มันจะติดกันเป็นแถวเลยนะครับ อาจจะมีข้อวรรคอะไรอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวดูตัวนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะแยกออกมาให้ดูน่าสนใจมากขึ้น Design element and background include unicorn in typical more fairy tale environments นะครับเขาบอกว่ามี environment อะไรบ้าง มี rainbow มี castle มี flower มี cloud มี stars นะครับ มี heart butterfly mermaids พวกนี้นะครับ คือเวลาผู้ปกครองเขาซื้อให้ลูกเนี่ย เขาก็จะดูพวกนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย บางทีเด็กไม่ได้ตัดสินใจเองนะครับ ผู้ปกครองเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ มาดูอีกเล่มนะครับ ตัวอย่างอีกเล่ม นี่ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีทั้งตัวหนาด้วย มีทั้ง underline ด้วยนะครับ ก็คือขีดเส้นใต้ย้ำให้ด้วยนะครับ Adorable Fun and Engaging Preschool Workbook นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมี Fundamental Learning Concepts นะครับ มี Bold Line นะครับ มี More than one hundred Familiar Illustrations นะครับ เนี่ยมันมันก็จะทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยผมได้ลองเตรียมในส่วนของอตัวอย่างตัวอย่างคำอธิบายไว้แล้วนะครับ ก็คือผมเตรียมแยกไว้ใน Google Sheet อ่าใน Google อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้นะครับ เป็นแบงค์นะครับ เนี่ยผมเตรียมไว้ประมาณนี้จริงๆ ผมก๊อปมาจากที่ให้ดูเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ เอามาทำไว้เป็นตัวอย่างก่อน จากนั้นนะครับผมไปที่ตัวนี้ครับ html dash online dot com นะครับ แล้วก็ slash editor นะครับ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็เข้าเข้าเว็บนี้ปกติเลย พิมพ์ html online dot com นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ แล้วก็มาคลิกในส่วนของอ่า editor ตรงนี้ครับ เมนู editor นะครับ เราก็จะได้ สอง ส่วนนะครับ ส่วนซ้ายกับส่วนขวานะครับ ให้เราเอาข้อความของเรามาใส่ในส่วนนี้นะครับ ส่วนส่วนนี้ครับที่ที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะกลับมาเอาในส่วนของข้อความนะครับ ตรงนี้ผมทำการเลือกทั้งหมดนะครับ หรือว่าคลุมดำนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการกดคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็คือกด Command C นะครับ หรือว่าเป็น Control C ก็ได้นะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะสาธิตเป็นการใช้เมาส์เลยละกันนะครับ เราเลือกคลุมดำก่อนนะครับ เลือกไฮไลท์ก่อน จากนั้นคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็เลือก Copy นะครับ จากนั้นมาที่ในส่วนของ html dash online dot com นะครับ ในส่วนของ editor นะครับ มาตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนซ้ายมือสุดนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ อ่ะคลิกขวา แล้วก็เลือกวางนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นเคเอ่อเป็นโค้ดที่อยู่ฝั่งอ่าขวามือเรียบร้อยนะครับทำการคลีนมันนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเวลาใช้งานก็ก๊อปในส่วนนี้ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ใช้วิธีการคลุมนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นก็เอาไปใส่ในส่วนของ description ของอ่า Amazon KDP ของเราได้เลยนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ หรือหากเราต้องการที่จะแก้ไขในส่วนนี้ว่าอยากทำตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัวหนาแล้วก็ปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากให้เป็นตัวหนาทั้งบรรทัดเลยตัวนี้ เราก็เป็นตัวหนาได้นะครับเนี่ยแล้วก็คลีนนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ Copy ในส่วนนี้ไปเลยนะครับ Copy นะครับ คือในส่วนของการใช้คีย์ลัดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าคีย์ลัดนะครับ คีย์ลัด Control นะครับ Control บวก C นะครับ แล้วก็ Control บวก V Copy นะครับ วางนะครับ ก็หลักๆก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าใครใช้เป็น Mac ก็เป็นอ่า Command C นะครับ แล้วก็ Command V แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจส่วนไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ผมจะได้ทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ หรือว่าอธิบายให้ฟังในข้อความเป็นเคสๆไปนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ